มาแล้วจ้า ใครที่ติดใจกับเพลงหมอลำสไตล์ลำซิ่งแบบฉบับของดาหลา ธัญญาพร อย่างเพลงทั้งใหญ่ทั้งยาว หรืออยากมีแฟนเป็นโหลแล้วก็ต้องไม่ผิดหวังแน่นอนกับอนาคอนด้าที่เจ้าตัวทำกับสังกัดใหม่อย่างชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์จ้า
ตอนนี้นะคะก็ย้ายมาอยู่ที่บ้านหลังใหม่นะคะ กับบริษัทชัวเอนเตอร์เทนเมนต์ค่ะก็ดีนะคะ <laughs>
มาถึงปุ๊บมีซิงเกิลใหม่เลย
แม่ละค่ะก็รู้สึกดีแล้วก็อบอุ่นนะคะกับบ้านหลังใหม่ที่เพิ่นให้การต้อนรับนะคะ ตอนนี้ก็เพิ่งปล่อยนะคะเพิ่งปล่อยไปได้ ยังไม่ได้ฮอดเดือนนะคะเป็นแฟนให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นอยู่พี่น้องนะคะ ตั้งแต่รอคอยก็ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
เราคาดหวังยังไงกับซิงเกิลนี้ เพราะว่าทั้งใหญ่ทั้งยาวมันแบบดังมากอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับซิงเกิลนี้นะคะ คาดหวังไหมก็คาดหวังเล็กๆน้อยๆถ้าประสบความสำเร็จก็โอเคดีใจนะคะ แต่ถ้าไปเรื่อยๆก็ดีใจคือเก่านะคะ ที่แฟนๆยังฮักยังเมตตา แล้วก็ยังติดตามผลงานของดารามาโดยตลอดพูดถึงงานโชว์นะคะ รับแบบรับเชิญเดียว หรือว่ามินิคอนเสิร์ตหรือว่าวงหมอลำเรื่องต่อก่อนสอดแจงจางปางก็มีค่ะ
เป็นวงของเราเองเลยไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ วงหมอลำเพลินนะคะสารสินอินคอนเสิร์ตละพี่น้อง ก็เพิ่งตั้งขึ้นมานะคะก็ร่วมตัวกันก็ซีซ้อม ช่วงที่หน้าฝนอยู่ออกพรรษากับจังสีเดินสายกันค่ะ ผู้ใดนะคะอยากติดต่อนะคะ ผลงานของดาราธัญพรหรือว่าลำเรื่องต่อก่อนสอดแจ้งหมอลำเพลินคณะสารสินอินคอนเสิร์ตนะคะ ติดต่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์หรือว่า Facebook ของดาราธัญพรค่ะเพราะว่าใน Facebook สิมีเบอร์โทรนะคะเลี่ยงสายไล่ไว้อยู่ด้วยพี่น้องเด้อ
อ้าว เจ้าภาพคนไหนอยากติดต่องานสาวดาหลา ก็ติดต่อกันเข้าไปได้เลยนะคะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่ง และ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย